ไฟเลี้ยวครับ
โอ้ตอนนี้เรามีเยอะมากครับ แต่รุ่นหลักๆที่เราขายกันอยู่ก็จะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับก็คือจะมีตัว
อ่า
45 วัตต์
อ่า
55 วัตต์แล้วก็
อ่า
78 วัตต์ตัวท็อป
78 วัตต์
อันนี้คือซีนอนตามท้องตลาดทั่วไปเลย ก็อย่างที่เห็นนะครับ จะเปิดมาค่อยๆ warm ค่อยๆขึ้น ทีนี้เราจะมาลองเทียบกันใน bi-LED 45 วัตต์ อันนี้ bi-LED 45 วัตต์
นี่มันจะมีฟุ้งๆนิดนึง
ใช่ครับ
ลองเป็น LED ครับ ฟึบแล้วลบตัวเมื่อกี้โอ้โหนี่เส้นตรงแบบ คมมาก
ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังอยู่ในกรอบของกฎหมายเหมือนเดิม ไม่ต้องกลัวว่าจะตรวจสภาพรถไม่ผ่าน
ผมขอราคาพิเศษให้คนที่ดูคลิปนี้หน่อย
สำหรับสมาชิกท่านใดหรือว่าพี่น้องท่านไหนนะครับ ที่ได้ชมคลิปนี้นะครับจนจบนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีพี่สันด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่นท
วันนี้นทนะจ๊ะนะครับก็มาที่ BT Premium บางใหญ่หลังจาก
ครับผม
part หนึ่ง มีคนชอบนะว่าเอ้ยเราให้ความรู้เรื่องไฟ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยก็ยังมีบางคนที่สงสัยว่าเอ้ย พอพูดถึงโปรเจคเตอร์เนี่ยคนก็จะบอกว่ามีทั้งซีนอนใช่ไหม
มีทั้งโปรเจคเตอร์ซีนอนโปรเจคเตอร์ bi-LED
อ่า แล้วตอนเนี้ยอะไรที่มันใหม่กว่าคือ LED
เป็น bi-LED ครับ
ข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงพี่
ข้อดีของ bi-LED ก่อน bi-LED จะอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับเป็น built-in ในลูกแก้วลูกเดียวมี sink มีพัดลมระบายความร้อนในตัวในขณะที่ซีนอนรุ่นเก่าทำไม่ได้
เออ อ่า ครับ อ่า โอเคแล้วอายุงาน
อายุการใช้งานเนี่ยก็จะแตกต่างกันตามมูลค่าราคานะครับตามกำลังวัตต์ที่เขาระบุมายิ่งวัตต์เยอะพัดลมก็ยิ่งหมุนเร็วขึ้นความร้อนก็ระบายออกเร็วขึ้นก็ทำให้ใช้ได้ยาวขึ้น
อืม
แต่รุ่นหลักๆที่เราขายกันอยู่ก็จะมีอยู่ 3 รุ่นนะครับก็คือจะมีตัว
อ่า
45 วัตต์
อ่า
55 วัตต์แล้วก็
อ่า
78 วัตต์ตัวท็อป
78 วัตต์
มีให้เลือกครับ
อืม
แต่ถ้าส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าทั่วไปเนี่ยมาเขาก็จะเล่นตัวตั้งแต่ 55 วัตต์ขึ้นไป
อ่า
นะครับเพราะว่าความคมความชัดของแสงจะเห็นชัดเลยกลางวันก็ยังมองเห็นนะเดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าระหว่างโปรเจคเตอร์ซีนอนทั่วไปที่ขายตามท้องตลาดกับโปรเจคเตอร์
อ่า อ่า
bi-LED ของเราเนี่ยมันต่างกันยังไงและสาเหตุอะไรถึงอยากแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้เป็นโปรเจคเตอร์
อ่า
bi-LED
อืมโอเคเพื่อนๆพร้อมแล้วยังฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูแสงกันเลยนะครับเดี๋ยวพี่สันเขาจะ
นะครับ
sample ให้เราดูนะครับ
อันนี้เดี๋ยวผมลองแสงของซีนอนให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือซีนอนตามท้องตลาดทั่วไปเลยก็อย่างที่เห็น นะครับจะเปิดมาค่อยๆ warm ค่อยๆขึ้น
อืม
ก็ถือว่าชัดนะครับมองเห็นนะ
มองเห็นสว่างครับสว่าง
มองเห็นดีเลย ทีนี้เราจะมาลองเทียบกันใน bi-LED 45 วัตต์ อันนี้ไบ LED 45 วัตต์ ทับเลยไหมฮะหายเลย
สิ่งที่ผมเห็นที่ชัดเจนเลยนะ
อ่ะฮะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะเส้นของแสงความคม
ความคม ใช่ครับ
เดี๋ยวนะปิด
ข้อดี
LED ก่อน นี่ฮะให้เพื่อนๆจำไว้นะอันนี้นะ
เขาเรียกปีก cut off ครับ
นี่มันจะมีฟุ้งๆนิดนึง
ใช่ครับ
ลองเป็น LED ครับ ฟึบแล้วลบตัวเมื่อกี้โอ้โหนี่เส้นตรงแบบ คมมาก
ใช่ตัวนี้ที่เริ่มต้นเปิดให้ดูเนี่ยแค่ตัว 45 วัตต์นะครับเดี๋ยวเรามี 55 และ 78 ให้ดู
อันนี้แค่ตัวเริ่มต้น
นี่ตัวเริ่มต้นครับ
โอ้โหขอลอง55เลยพี่
เดี๋ยวผมลอง 55 วัตต์ให้ดู 55 วัตต์ครับไป <laughs> สว่างกว่าเมื่อกี้อีก
เอาอย่างนี้ ผ่านเลนเนี่ยคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจพี่เอาตัวซีนอนก่อน
ตัวซีนอน
นี่ซีนอนแค่นี้นะ
ครับ
ขอ55เอาแต่แถวบริเวณนี้หน่อยพี่เน้นๆหน่อย
เอาแถวๆบริเวณนี้เน้นๆหน่อย ปัง
คนละเรื่อง
คนละเรื่องครับแล้วก็ข้อดีของการที่เป็นไบ LED 1ไม่เดือดร้อนชาวบ้านไม่แยงตาคน
ครับ นี่นะคือมันตัดเลยเนี่ยอย่างผมเนี่ย
เป็นเส้นตัดเนี่ยครับ
ไม่ฟุ้งเลยเนี่ยเห็นไหม
ถูกต้องครับ แล้วก็ความคมชัดในการจับพื้นถนนเนี่ยอยู่ที่กำลังวัตต์นะครับว่าลูกค้าเลือกวัตต์ขนาดไหนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกตัวนี้จะเป็นตัว top seller ของที่ร้านเลยเป็น best seller เลยคือ 55 วัตต์
55 วัตต์
แรปเตอร์รุ่นหัวส้ม นะครับ ตัวนี้
ขออนุญาตดูตัว สูงสุดเลย
ตัวสูงสุดของทางร้านเป็น 78 วัตต์ครับ ปั้งเข้าไป ตัวนี้เป็นเลเซอร์ทั้งไฟต่ำและไฟสูงนะครับ
นี่ฮะมันสว่างมากแต่ว่ามันก็ไม่แยงคือมันจบแค่นี้
ใช่ครับ
จบตาม ที่เราตั้ง
ที่เราตั้งครับที่เรา setting ไว้ครับในเรื่องของการตั้งไฟก็จะต้องมีระยะห่างในการตั้งอีกเหมือนเดิม ต้องใช้ความชำนาญพอสมควร
อ๋อ โอเค
นะครับ
มาทีนี้เรามานั่งคุยกันต่อ
ได้ครับเมื่อกี้ก็เห็นแสงแล้วนะพี่เนาะ
ครับผม
เป็นไงมั่งเต็มตา
ผมถามนิดนึง
ครับ
ความสว่างเนี่ยมันกำลังวัตต์มันมากขึ้น
กำลังวัตต์มากขึ้น
มีผลกับแบตเตอรี่รถยนต์ไหม
จริงๆไม่มีผลเลย
เฮ้ยเหรอ
คำว่ากำลังวัตต์มากขึ้นไม่ได้หมายความว่าเหมือนสมัยก่อนที่ต้องใส่ดีเลย์เพิ่มไม่จำเป็นนะฮะพวกนี้เขาจะมีตัวทดของเขาอยู่แล้วในตัว
อ๋อ
ทดกำลังไฟซึ่งจ่ายมากสุดก็คือตัว 55 วัตต์แต่ขับออกมาเป็น
อืม
78 เท่านั้นเอง
อืมโอ
นะครับฉะนั้นในเรื่องของแบตเตอรี่ไม่ต้องกลัวว่าจะส่งผลไหมเฮ้ยเดี๋ยวแบตจะเสื่อมเร็วไหมไม่เกี่ยวครับ
้
ตรงนี้ชัดเจน
แบตก็ ถือว่ากินน้อยกว่าเดิมด้วยไหม
กินน้อยกว่าเดิมด้วยฮะเพราะว่าพวกนี้จริงๆจ่ายไฟเข้าเนี่ยไม่ถึง 55 แต่กำลังวัตต์ที่เขามีตัวแปลงด้านในมี driver มีอะไรแปลงเนี่ยจะจ่ายไฟออกตามวัตต์ที่เขามี
อืม ครับ ครับ
นั่นแหละครับ
เมื่อกี้เราเห็นคุณภาพไปแล้วนะทีนี้นะ
เห็นครับชัดๆราคาเริ่มต้นตัว
ราคาขอราคาเลยพี่ ครับผม
45 วัตต์นะครับ 7,900 บาทรับประกันสินค้าให้ 2 ปีเต็ม
7,900 บาท
7,900 บาทพร้อมติดตั้งไม่มีค่าติดตั้งอื่นนะครับ
พร้อมติดตั้ง รับประกันฟรีด้วย
รับประกัน 2 ปี
2 ปี
2 ปีเต็มใน 2 ปีมีปัญหาไม่สว่างกระพริบดับ เปลี่ยนอย่างเดียว
step ต่อมา
ถัดมา 55 วัตต์แรปเตอร์หัวส้มรุ่นนี้นะครับ 12,900 บาทรับประกันสินค้า 3 ปีเต็ม ตัวนี้มาพ้ร้อมวงแหวน
โอ
LED เลือกได้เลย
มี LED ให้ด้วย
นะครับ มีวงแหวนให้ด้วยนะครับพร้อมติดตั้งนะครับรับประกัน 3 ปีเต็ม
สุดท้าย
สุดท้ายตัว 78 วัตต์หัวม่วงนะครับ 17,900 บาท รับประกันสินค้าเต็มๆ 5 ปี พร้อมกรอบวงแหวนเหมือนกันครับผม
กรอบวงแหวนอยากรู้หน้าตาเป็นไงต้องมาดูแต่ผมบอกเลยว่าสวยสวยแน่นอนหรูหรา
งานนี้โอ้โหหรูหราหมาเห่าของแท้ครับ
นี่ฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังอยู่ในกรอบของกฎหมายเหมือนเดิมไม่ต้องกลัวว่าจะตรวจสภาพรถไม่ผ่านเพราะว่าสว่างเกินไปไหมไม่เกินแน่นอนครับผม
เรียก ว่า อันนี้นี่สำคัญเลยนะ
สำคัญครับผมเพราะว่า BT เราเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของคำว่าถูกกฎหมายเป็นหลัก
อ่ะทีนี้ครับ
ครับ
สุดท้ายแล้วถ้าจะขายราคานี้
ครับ
ในคลิปนี้
ครับ
มันก็ปกติเกินไปผมขอราคาพิเศษให้คนที่ดูคลิปนี้หน่อย
สำหรับสมาชิกท่านใดหรือว่าพี่น้องท่านไหนนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับจนจบนะครับ 10%
10%
ตัดออกไปเลยครับผมพร้อมติดตั้งเหมือนเดิม้นะฮะ
โอ นี่ฮะใจป้ำอีกแล้ว
แต่คราวนี้ขอเพิ่มอีกนิดนึงด้วยความที่มันเป็นโปรเจคเตอร์นะครับรบกวน กดติดตามกดถูกใจของเพจทางร้านให้นิดนึงเดี๋ยวยังไงจะฝากลิงก์ไว้ให้นะครับ
โอเคนะครับฝากไว้ด้วยกับ
นั่นแหละครับผม
BT Premium บางใหญ่นะครับผม
ครับผม
สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่สันมากสำหรับความรู้นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ไฟเลี้ยวครับ